กราบสวัสดีนะครับที่ ทุกคนที่บังเอิญเข้ามานะครับผม นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดของอะไร MAGEGEE นะครับผมนะ ก็แบบสีสันสวยงามมากเลยอะ เป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็ได้ โอ้ยหำ โอเค ต้องปิดไฟครับผม โอเคครับมันก็จะประมาณนี้ครับ สีสันก็มีแบบแค่ สีมันนะฮะสีชมพูผมเอาสีชมพูมา เพื่อแบบไม่ให้เข้ากับเมาส์ของผมนะเมาส์ เป็นสีชมพูนะครับผม น้ำหนักมันแบบมากไปหน่อยครับแล้วก็นี่คือ ผมกดสวิตช์ เราก็ลืม cancel นะนี่ นี่ฮะเสียงก็ประมาณเนี้ย เวลาพิมพ์เนี่ยมันพุ่งๆนะผมว่าแบบโอเคเลย Blue Switch อันเนี้ย ก็ไม่ได้ศึกษานะว่าเป็นของ Blue Switch ยี่ห้ออะไรอะ ก็ของก็เพิ่งมาส่งวันนี้เลยผมก็แบบ อุ้ยลองแกะดูตอนแรกก็ ทำไมเป็นอย่างนี้วะอะไรประมาณนั้นแต่ก็ ทำไมมันหนักจังก็ body เขาก็ เป็นพลาสติกไง โอ้แต่หนาวเรื่องนะ ผู้ชมนะ นี่ ก็สั่งได้ที่Lazada Shopee ทั่วไปนะครับผม
2,000 years later.
โอเคครับก็ไม่มีอะไรครับก็มา ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับก็ เอาตรงไหม งดงามแค่เนี้ยจบ